นี้พามาดูบ้านอเมริกันคอตเทจราคาย่อมเยา สนามหญ้าหน้าบ้านกว้างมาก ดูสิ ลานจอดรถคือยาวสุดๆไปเลย จอดได้หลายคันแน่นอน ไปดูข้างในกันทุกคน ให้ feel ที่อบอุ่นและน่ารักมากบ้านหลังนี้ ข้างในตกแต่งสวยหรูดูดีมากๆ และนี่คือครัวยุโรปที่แบบอื้อหือบอกเลยว่าจัดเต็ม จัดเต็มสุดๆไปเลย อันนี้ไม่ใช่ครัวโชว์นะ อันนี้คือที่เขาให้มากับบ้านหลังนี้เลย ห้องน้ำก็ดูดีดูดีกระจกสั่งตัดพิเศษและมี rain shower ให้ดูไฮโซมาก บ้านหลังนี้เป็น เอส ซี จี ทั้งหมดเลยเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆ นี่เป็นห้องนอนเล็กที่บอกเลยว่า โอ้โห ไม่เล็กเลย บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำและนี่คือห้องนอนของลูกสาวและลูกชายอีกห้องนึง โปร่งโล่งมากๆ ไปดูห้อง master bedroom กัน บ้านหลังนี้ขนาดยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เต็มนะยังรู้สึกถึงความหรูหราและความอบอุ่นได้เลย ว้าว